เราตามคดีใหญ่ก็คือคดีที่นายหน่องที่เป็นมือปืนแล้วก็ถูกวิสามัญไปแล้ว ยิงสารวัตรแบงค์ในงานเลี้ยงของกำนันนกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พอมือปืนตายไปปุ๊บก็เหลือกำนันนกที่ตอนนี้กำลังถูกเค้นสอบอย่างหนักรวมไปถึงในงานนี้ที่สารวัตรแบงค์ถูกยิงเนี่ยมีตำรวจนายอื่นๆอยู่ในงานอีกทั้งหมด ยี่สิบห้า คน
อืม
ทั้งที่อยู่ภายในงานอยู่นอกงานแต่ว่านับรวมทั้งหมดนะครับสิ่งสำคัญก็คือตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายนี้คุณผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเดิมก่อนให้ขาดจากตำแหน่งเดิมสั่งมาช่วยราชการ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นสอบหมดเลยนะครับ ยี่สิบห้า คนจะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
อืม
คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กโมโหที่สุดใช้คำนี้โมโหที่สุดก็คือว่าหลังจากเกิดเรื่อง
ก็ตอนนี้ทางกำนันเนี่ย
หนึ่ง
ได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับนะแต่ก็ยังยังไม่
ทำไมคุณไม่ช่วยกันจับคนร้ายคุณปล่อยให้คนร้าย
อืม
ได้ให้การประโยชน์นะ
หนีไปได้ยังไง
ค่ะ
ครับนะเพราะฉะนั้น
สอง มันมีความพยายามที่จะทำลายพยานหลักฐานอย่างเช่น
วันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญนะครับนะที่จะต้องลงไปดูก็คือเรื่อง
ล้างคราบเลือดหรือเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดในบ้านกำนันนกหายไปหมด
สำนวนการสอบสวนนะครับนะที่จะเอา ผู้ต้องหาเนี่ยไปลงโทษให้ได้
อืม
ซึ่งคนที่จะมาแนะนำ
นะครับ ตอนนี้
ชี้แนะอยู่เบื้องหลังให้ทำแบบนี้เหมือนกับเป็นคนที่รู้
ทางกำนันเข้ามอบตัวให้การอย่างไรบ้างคะแล้วก็ผู้ต้องหาอีก
การทำงานของตำรวจชุดสืบ
เรามีแนวโน้มที่จะได้ตัวไหมคะท่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นใครไปได้ไหมถ้าไม่ใช่ตำรวจที่อยู่ในงานสักคนหนึ่ง
ก็ตอนนี้ทางกำนันเนี่ย ได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับนะแต่ก็ยังยังไม่
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นวิธีคิดของลูกน้องกำนันนกหรือเปล่าหรือใครสั่ง
ได้ให้การประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยสำคัญ
อืม
อันเนี้ย
นะครับนะที่จะต้องลง
ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับรวมถึงตำรวจที่ไปร่วมในงานด้วยเราจะยังไม่บอกว่าเขามีความผิดนะ
ค่ะ
บางคนอาจจะไปเพราะถูกชวนไปไม่ได้รู้จักกันหรอกบังเอิญไปครั้งแรกด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้สิ่งที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับคือ
เออ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีนี้มันต้องแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือการยิงสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรศิวกร ที่สารวัตรเองก็เสียชีวิตคดีนี้จะเป็นคดีหลัก กองปราบจะมาสอบคดีหลักนะครับนี่คือคดีส่วนแรก คดีส่วนที่สองก็คือการวิสามัญคนร้ายนายหน่องธนันชัยซึ่งอันนี้เป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ค่ะ
และคดีส่วนที่สามก็คือภูธรนครปฐมเนี่ยต้องมาดูว่าตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดเลย ยี่สิบห้า นายที่ว่าเนี่ย กระทำผิดหรือสุ่มเสี่ยงที่จะผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืม
หรือไม่
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือละเว้นยังไงเอาคุณไม่จับคนร้ายอ่ะเหตุซึ่งหน้าทำไมไม่ตามจับนะครับคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะดูแลในส่วนที่สองและส่วนที่สามก็คือคดีวิสามัญกับการสอบ หนึ่งห้าเจ็ด ของ ยี่สิบห้า ตำรวจนะครับ
ค่ะ
ส่วนคดีหลักในการยิงสารวัตรแบงค์จนทำให้สารวัตรแบงค์เนี่ยเสียชีวิตอันนี้จะเป็นคดีที่อยู่ภายใต้การดูแลของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่กองปราบเนี่ยเข้ามามีบทบาทเพราะว่าทางผบ.ตร.สั่งให้พื้นที่โอนสำนวนมามาอยู่ในความดูแลของกองปราบของสอบสวนกลางแล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ตอน สิบโมงคุณผู้ชมจะสอบสวนตำรวจทั้งหมด บางส่วนไปสอบเมื่อวานแล้วนะ
ค่ะ
บางส่วนก็จะไปวันนี้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องสอบให้หมด วันนี้เลยนะครับทั้ง ยี่สิบห้า คนรวมไปถึงมีบุคคลภายนอกอีก ห้าถึงหก คนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่ามันไม่ใช่คดียากเดี๋ยวความจริงอ่ะ มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาคดีนี้ไม่ซับซ้อนนะครับพยานหลักฐานมันนิ่งแล้วตัวบุคคลมันเห็นหมดเพราะว่าภาพเห็นไหมเนี่ยใครนั่งตรงไหนใครไปอะไรยังไงค่อนข้างที่จะชัดเจนสิ่งที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องไล่ให้ได้ก็คือหนึ่งการทำลายพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีใครร่วมหรือไม่ตำรวจเกี่ยวไหมใครสั่งการใครเป็นคนอำนวยความสะดวกใครเป็นคนต้นคิด
อืม อืม
เชื่อว่า สามสี่ วันนี้น่าจะสอบสวนได้ความจริงออกมา
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กบอกว่ามันสอบได้เพราะอะไรเส้นทางการเงินการใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ย
ไปไล่ดูเลยนะ
ไล่ดูได้
อืม
รวมไปถึงตำรวจในงานทั้งหมด ยี่สิบห้า นายเนี่ยเดี๋ยวจับตรวจลายนิ้วมือเก็บ ดี เอ็น เอ ให้หมดเพราะการจะไปถอดเซิร์ฟวงเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะทิ้งหลักฐานทิ้งร่องรอยเอาไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรวจเปรียบเทียบได้
อืม
ใครที่เกี่ยวข้องผมว่าร้อนๆหนาวๆนะครับคุณผู้ชมบิ๊กโจ๊กเองก็มีวิธีการทำงานอยู่แล้วนะครับแล้วบิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยววันนี้ จะไปคุมการสอบสวนที่ภาคเจ็ดด้วยตัวเองเอาให้มันรู้กันไปนะครับคือขณะเดียวกันบิ๊กโจ๊กยังบอกด้วยว่า
ค่ะ
เอ๊ะขอตั้งข้อสังเกตเพิ่ม ว่ากำนันนกเนี่ยที่บอกว่าธุรกิจเขาอูฟูใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดดูผลประกอบการของธุรกิจย้อนหลังเนี่ยในช่วงห้าปีที่ผ่านมามีรายได้ สองพัน กว่าล้าน
เยอะมาก
แต่กำไรไม่ได้เยอะนะกำไรเนี่ยเป็นหลักสิบล้านแต่ว่ารายได้เนี่ยมันเยอะมากๆนอกเหนือจากการก่อสร้างแล้วเนี่ยรับเหมาก่อสร้างทำถนนถนนแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกับส่วยรถบรรทุกด้วยหรือไม่
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยคงจะต้องไปสอบกันนะครับเพราะอะไรบิ๊กโจ๊กให้น้ำหนักว่า
ค่ะ
มันอาจจะมีหลายปมหรือเปล่านอกเหนือจากข่าวที่รายงานว่าเขาคุยกันเรื่องที่กำนันนกเนี่ยขอให้สารวัตรแบงค์เนี่ยช่วยย้ายตำแหน่งให้กับหลานใช่ไหมมันอาจจะมีการคุยเรื่องอื่นด้วยไหมเพราะว่าตัวของสารวัตรแบงค์ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ยกย้าย อืม
ได้รับมอบหมายให้มาดูแลเรื่องของส่วยรถบรรทุกในพื้นที่นครปฐมด้วยนะ
อืมค่ะ
เออทีเนี้ยไอ้เรื่องของส่วยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่เพราะว่าบิ๊กโจ๊กให้น้ำหนักแบบนี้นะครับว่าตัวของหน่องมือปืนที่ถูกยิงไปแล้วอ่ะ ไม่ได้มีความขัดแย้งกับสารวัตรแบงค์เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีปมแค้นกันมาก่อน
อืม
อยู่ๆหน่องหยิบปืนขึ้นมายิงรัวห้านัดใส่สารวัตรแบงค์ไม่น่าจะใช่เพราะถ้าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแสดงว่าหน่องต้องมีคนสั่งมา
ค่ะ
คนที่สั่งหน่องเนี่ยแหละว่าสั่งให้มายิงสารวัตรแบงค์มันมีประเด็นอื่นๆนอกจากฉุนที่ขอให้โยกย้ายตำแหน่งให้หลานไม่ได้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงหรือไม่นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นข้อมูล จากทางบิ๊กโจ๊กที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอความจริงอีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะปรากฏ คือนอกจากสอบของตำรวจ ยี่สิบห้า นาย ในบ้านของกำนันลูกน้องในวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คน
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องตามสอบให้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าถามว่าประเด็นไหนที่บิ๊กโจ๊กให้ความสำคัญมากที่สุดตามหาไอ้โม่งครับไอ้โม่งคนที่ทำลายพยานหลักฐานต่างๆนะครับซึ่งน่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ผ่านการทำงานเรื่องของการสืบสวนมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นรู้ว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่จะตามสืบคดีประเภทนี้ก็ต้องมาไล่ดูกล้องก่อน
ค่ะ
ดูพฤติการดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุอะไรต่างๆนะครับเซิร์ฟเวอร์หายไปหมดเลย
อืม
นี่คือในส่วนของบิ๊กโจ๊กนะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกคนหนึ่งก็คือทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ
ซึ่งท่านเนี่ยได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกับตำรวจทุกนายในสังกัดเลยนะ ที่มีรายชื่อเข้าไปร่วมงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกวันที่เกิดเหตุค่ะ เบื้องต้นมีสามนาย สามนายนี้เนี่ยจะถูกสั่งไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคเจ็ดขาดจากตำแหน่งเดิมนะคะ ตามรายชื่อบนหน้าจอนะคะ ก็จะมีทั้งสังกัดที่นครปฐม สุพรรณบุรี แล้วก็สมุทรสาคร สถานที่พื้นที่ละหนึ่งนาย
อันนี้คือล็อตแรก
ล็อตแรกสามคนก่อน
ล็อตแรกเนี่ยก็คือแบบเล็กน้อยไม่เยอะแต่ปรากฏล็อตต่อมาคุณผู้ชมครับลูกใหญ่มาเลยถ้าเป็นคลื่นนะเพราะว่า ยี่สิบห้า นายตำรวจที่อยู่ในบ้านกำนันนกเนี่ยสรุปโดนหมดนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.สั่งให้จเรตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ออกคำสั่งให้ตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายเนี่ยมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาพูดง่ายๆเอามาแขวนก่อน
อ่า
ในระหว่างการสอบข้อเท็จจริงทั้งหลายแหล่เนี่ยเอามาแขวนก่อนแล้วก็ให้แยกสอบเป็นรายบุคคลเพราะมันจะมีทั้งหนึ่ง ถ้ามีส่วนช่วยหรือเกี่ยวข้องกับเหตุยิงที่เกิดขึ้น ก็จะต้องผิดทั้งอาญาและวินัย
อืม
แต่ถ้าบางคนไม่ได้ผิดอาญาดูซิมีข้อที่มันจะเกี่ยวข้องกับผิดวินัยหรือไม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า คนอาจจะไม่โดนอะไรเลยก็ได้ถ้าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์อาจจะโดนแค่วินัยก็ได้อาจจะโดนแค่อาญาก็ได้หรือบางคนอาจจะโดนทั้งวินัยและอาญาพร้อมๆกันเพราะอะไรคุณผู้ชมครับมันก็จะมีข้อสั่งการเนาะของทางตำรวจ
อ่า
กำชับว่าอย่าให้ตำรวจเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวคบค้าสมาคมกับผู้มีอิทธิพล ในพื้นที่ แต่เราก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคุณผู้ชมก็การที่ตำรวจจะไปร่วมงานกันเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่คนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ก็ได้อาจจะเป็นสมัครพรรคพวกรู้จักกัน
เออ ค่ะ
นะก็คือในพื้นที่ที่เขาทำงานด้วยกันอาจจะรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้อง
ความสัมพันธ์ส่วนตัว
ถูกไหมวันนี้เนี่ยจัดงานเลี้ยงขึ้นมาก็ไปร่วมกินเลี้ยงก็เหมือนเวลาที่ใครเชิญเราไปกินเลี้ยงเป็นการส่วนตัว
อืม อืม
เราก็ไปกันเป็นพี่เป็นน้องบางคนก็ชวนอ่ะชวนรุ่นน้องชวนลูกน้องอะไรไปด้วยนะครับอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมก่อนแต่ทีนี้เนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลจริงหรือไม่เสียงสะท้อนในพื้นที่ก็จะเป็นตัวบอกแหละว่างานนี้ที่จัดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวของกำนันนกเนี่ยเป็นที่รักหรือมีอิทธิพลหรือกว้างขวางขนาดไหนเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่า เบิร์ธเดย์วันเกิดทุกปีก็จะมีนายตำรวจระดับสูงเนี่ยตบเท้าไปร่วมแสดงความยินดี
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของคำว่าผู้มีอิทธิพล มันก็มองได้หลายแบบอิทธิพลแบบไหนอะอิทธิพลทางความคิดหรืออิทธิพลในเรื่องของเส้นสายหรืออิทธิพลในเรื่องของด้านมืดที่แบบใช้อำนาจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าพูดให้ชัดว่าอิทธิพลในที่นี้คือมาเฟีย
อืม อา
มันก็เลยนำไปสู่สิ่งที่รัฐมนตรีมหาดไทยป้ายแดงกำชับเรื่องมาเฟียในพื้นที่ต่างๆ
อืม รัฐมนตรีมหาดไทยท่านนั้นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนั่นเองนะคะหลังจากทราบเรื่องมหาดไทยก็คือแน่นอนสังกัดของอะไรกำกำนันนกไงกำนันนกอยู่ในหน่วยนี้อยู่แล้ว
อืม ก็คือมหาดไทยใช่ไหมล่ะท้องถิ่นอยู่แล้ว
ก็ต้องดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ทางด้านของคุณอนุทินเลยบอกว่าสั่งการให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะไปจัดทำบัญชีผู้มีอิทธิพลแล้วบอกนะบอกว่า จริงๆไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการสั่งการแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มหาดไทยต้องดูแลอยู่แล้วค่ะคนที่จะมาดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยนอกจากต้องมีคุณธรรมแล้วจะต้องไม่ใช้อิทธิพลในการปกครองประชาชน
อืม
หากเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วมาปกครองบ้านเมืองมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบแบบเนี้ยแบบเคสของนครปฐมแล้วพูดประโยคนี้นะบอกว่านี่ขนาดลูกน้องอ่ะหมายถึงเคสนี้นะคะถ้าเป็นลูกพี่อ่ะจะขนาดไหน
อืม อืม
ก็จะต้องมีการสอบประวัติและพฤติกรรมด้วยห้ามอันธพาลกับชาวบ้านสั่งให้มีการขึ้นทะเบียนเรื่องของปืนด้วยนะมันจะเกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าส่วนใหญ่เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะเขาก็จะครอบครองปืน
มันมีการเอาปืนมาใช้ใช่ไหมแล้วก็คุณอนุทินบอกว่าเฮ้ยบ้านเมืองเรามีขื่อมีแปนะ
ค่ะ
ทำไมคุณอยากจะยิงนี่ขนาดเป็นการยิงที่แบบยิงตำรวจ
อืมต่อหน้าตำรวจ
ต่อหน้าตำรวจด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่รับไม่ได้เลยคุณผู้ชมตอนนี้ทางผู้ว่านครปฐมรายงานมาแล้วนะว่ากำนันพักเลยหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนอ่ะพูดง่ายๆสั่งปลดไปก่อนครับ
อืม
ทางผู้ว่านครปฐมก็ มีการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน
นี้นะคะ
นะครับก็ขอ
ท่านอนุทินชาญวีรกูล
ขอให้
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เราก็ต้องมานั่งดูละต้องต้องมานั่งดู หรือว่าพฤติกรรมหรืออะไรของของคนเหล่านี้ไปคุกคามประชาชนแบบนี้ไม่ได้
รวมถึงท่านสมศักดิ์คงศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มาถึงห้องประชุมแห่งนี้แล้วค่ะ
นะครับต้องมีการ ดำเนินการขั้นเด็ดขาด โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางคุณอนุทินบอกว่าทั้งผู้ว่า และคุณชาดาไทเศษ
รัฐมนตรีช่วย
ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยต้องมาช่วยผมนะในการไปทำบัญชีรายชื่อผู้มีอิทธิพล
ค่ะ อืม
ในจังหวัดต่างๆนะครับ
ก็เลือกคนได้ถูกจุดนะคะ
ก็นี่มือเป็นอ๋อนี่มือขวาเป็น่มือขวาเลยคุณชาดานี่มือขวาคุณอนุทินเลยให้ไปสแกนเลยพื้นที่ไหนมีผู้อิทธิพลด้วย
เนาะ ใช อืม ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าสั่งการไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนโน้นเสร็จแล้วนะบัญชีรายชื่อเนี่ย
แซวแซว
ออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพราะว่านี่คือวิธีการทำงานของคุณอนุทินนะยุคใหม่มันต้องด่วนมันต้องเร็วคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของร้านโต๊ะจีนซึ่งมาจัดโต๊ะจีนในวันที่เกิดเหตุนี่แหละนะครับก็เจ้าตัวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเป็นคนที่จัดงานเลี้ยงจัดโต๊ะจีนให้กับกำนันนกเนี่ย
ค่ะ อืม
มาหลายปีแล้วคือเวลามีงานทีไรกำนันนกก็จะมาใช้บริการจัดให้วันเกิดเหตุก็รับจัดโต๊ะจีนเหมือนกันนะครับมีอยู่ห้าโต๊ะคุณผู้ชมแล้วปกติเนี่ยกำนันนกเนี่ยจัดงานเลี้ยงให้กับตำรวจเป็นประจำนะตอนมือปืนลั่นไกตัวของเนี่ยคนเนี้ยที่ให้สัมภาษณ์เราอะอยู่ในเต็นท์ครัวน่าจะกำลังจัดการเรื่องอาหารอะไรต่างๆอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแต่ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วหลังจากเสียงปืนมันสงบลงก็ได้ยินเสียงฮือขึ้นมาในงานก็คือคนแตกตื่นแล้วตอนนั้นเอาจริงๆตัวของคนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามือปืนเป็นใครกันแน่แล้วคนก็เหมือนกับเพิ่งแตกรังอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
กระจายกันเอาเลิกดีกว่า งานนี้เลิกแล้วจัดก็คือแยกย้ายกลับเลยมีตำรวจบางส่วนที่อยู่ช่วยในเหตุการณ์ตัวของพ่อครัวหรือเจ้าของร้านโต๊ะจีนคนนี้ยืนยันนะครับที่บอกว่ามีความพยายามทำลายหลักฐานอย่างเช่นล้างเลือดไม่มีนะ
เออ ไม่มีเพราะว่าอะไรก็ยังเห็นคราบเลือดติดที่เก้าอี้
เออ
ผ้าปูโต๊ะ รวมถึงถังขยะอยู่เลยนะคะ และปฏิเสธว่าไม่รู้ว่ากำนันนกมีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
อืม
รู้เพียงว่ากำนันนกเป็นคนที่ชอบดูแลตำรวจ ชอบเลี้ยง ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเรื่องการให้เงินจ่ายสวยใดๆด้วยค่ะ
ไม่ใครเห็นเลยว่าใครเป็นยิงนะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วตอนนั้นนะคะเราเห็นกำนัน
ครับเรื่องจริงเลยเนี่ยเรื่องจริงเลย
ตอนนั้นนะคะพอหลังเสียงปืนแล้วเราเห็นกำนันนกแล้วก็หน่องไหมคะ
ไม่เห็นเลยให้ตายดับต่อหน้าพระร่วงไม่มีไม่เห็นเลย
อืมตำรวจที่
เพราะมันกระทันโอ้โหมันชุกระหุกหมดเลยอย่างนั้นนะ
ค่ะ
พอถามว่าตูมไปเนี่ยกลัวกันทุกคนนะโดดกันหนีกันหมดอ่ะทีแรกอ่ะมันไม่ไม่คิดว่าจะยิงกันนะทีแรกทีแรกผมคิดว่านึกยิงขึ้นฟ้าด้วย
แสดงว่าช่วงที่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยพี่ต้องเห็นสิว่าใครเป็นคนเหมือนล้างเลือดหรือมีใครเก็บหลักฐานตรงที่เกิดเหตุหรือเปล่า
ครับ ไม่มีล้างไม่มีล้างเลยครับไม่มีล้างแน่นอน
อ่ะคือคนนี้บอกไม่ล้าง
ค่ะ
แต่ตำรวจที่ไปตรวจสอบทีหลังบอกมันหายไปนะขนาดบิ๊กโจ๊กยังบอกเลยว่ามันมีการล้างมันหายไปหมดนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่รู้ข้อมูลไม่ใช่ว่าบางคือบางอย่างเนี่ยมีลูกน้องนะมีทีมอะไปดูมาให้อย่างผู้กำกับการตมจันทบุรีนี่เป็นทีมของบิ๊กโจ๊กนะครับคืออันนี้ก็มาเป็นคนหนึ่งเป็นอีกนายหนึ่งที่เข้ามาช่วยในคดีนี้แล้วก็ได้สอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุไปแล้วคุณผู้ชมมีทั้งลูกน้องกำนันนกมีตำรวจในพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับมีคนงานคนหนึ่งเป็นช่างซ่อมบำรุงเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนี่ก็มางานนะมาถึงงานเลี้ยงประมาณหกโมงเย็นแล้วตอนนั้นแขกก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คอยเดินดูความเรียบร้อยว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนยังไงบ้างส่วนคนงานอีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับเราก็บอกว่าทำความสะอาดครับผมมาทำความสะอาดก็เดินดูรอบๆงานเลยคุณผู้ชมครับทีนี้ถามว่า
อืม ค่ะ
ด้วยความที่เป็นคนที่อยู่ที่สำนักงานของกำนันนกเนี่ย
อืม
จัดงานเลี้ยงบ่อยไหมเพราะงานเลี้ยงไอ้ที่เกิดเหตุเนี่ย ตามรายงานบอกมันเป็นงานเลี้ยงประจำเดือน
ค่ะ
ก็แสดงว่ามันก็ประจำเดือนมันก็ต้องมาทุกเดือน
โต๊ะจีนยังบอกเลยจัดประจำ
จัดบ่อยถูกไหมล่ะ
อืม
แต่พนักงานคนนี้คนงานคนนี้บอกไม่บ่อยอ่า
อืม
ก็ไม่รู้เขาบอกไม่บ่อยแต่ว่ามันเป็นงานประจำเดือนอ่ะแล้วก็พอถามว่าแล้วตำรวจอ่ะตำรวจมางานบ่อยไหมไม่ตอบนะครับแล้วถามถามไม่ตอบอันนี้เราถามมันใหม่ก็ได้ได้ยินเสียงปืนไหมตกใจไหมตกใจครับตอนนั้นตกใจทุกคนแตกตื่นกันหมดเลยแล้วหลังจากนั้นมีการล้างคราบเลือดจริงไหมอ้าวไม่ตอบอีก
ค่ะ อา อืม นั่น
วันนั้นเราได้ยินเสียงปืนตกใจไหมครับ ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินกี่กี่นัดครับ
ไล่ไล่นั้น
หน่อยนะ
หลังเกิดเหตุนี้ทุกคนก็แตกตื่นก็ตกใจเลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อืม ตอนนั้นอยู่ห่างจากจุดที่มันมีเหตุการณ์ไกลกันไหมครับ
ห่างห่าง
ห่างอยู่เนาะ
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นข้อมูลจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ที่เออที่จะบอกว่ามีการสอบทั้งตำรวจ
ก็ต้องไล่สอบไปแหละ
ยี่สิบห้า นายให้หมด
อืม
แล้วก็ไล่สอบคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับไอ้สอบปากคำส่วนนี้ที่มันเกิดขึ้นในงานเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็จะไปอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคงจะมีข้อมูลออกมาเรื่อยๆคุณผู้ชมครับทีนี้เราไปดูฝั่งของผู้สูญเสียซึ่งยังคงต้องให้กำลังใจครอบครัวนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการสวดคืนที่สองนะครับก็อยู่ที่ศาลาสิบเอ็ดวัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมดูสิก็ยังคงมีบรรดาญาติมีเพื่อนร่วมงานมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมอย่างต่อเนื่อง
อืม อืมในในงานครั้งนี้ค่ะ มีทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะ ผู้บังคับการปปป.ก็มาร่วมงาน ทีนี้เนี่ยก็ท่านได้พูดถึงในเรื่องของการสูญเสียสารวัตรแบงค์นะคะ ว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ โดยเฉพาะกรณีที่ว่ามีตำรวจ ยี่สิบห้า นายอยู่ในงานเลี้ยงแล้ว จากการที่ซักถามเบื้องต้นพันตำรวจตรีจรูญเกียรติ ท่านบอกแบบนี้นะคะ ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจรวมถึงทุกคนเลยชาวบ้านเนี่ยตกใจ โดยเฉพาะตำรวจเองบอกว่าต้องการนำตัวคนเจ็บก็คือสารวัตรแบงค์เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจับคนร้ายนะ แต่เพราะต้องการรักษาชีวิตเพื่อน ก็เลยพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลก่อน ซึ่งส่วนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการปล่อยให้มีการทำลายหลักฐาน มีจริงไหม ใครเป็นคนทำ เรื่องนี้ท่านบอกว่าขอให้เป็นเรื่องของการสืบสวนก็แล้วกัน ส่วนกรณีส่วยรถบรรทุกสรุปแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องไหม เพราะบิ๊กโจ๊กก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
อืม
เรื่องนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติตอบว่าเท่าที่พูดคุยเบื้องต้นตอนนี้ยังพบว่าไม่มีเรื่องของส่วยเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
จากข้อมูลที่ผมไปนั่ง สอบตำรวจทุกคนเนี่ย มันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องส่วย แต่มันมีเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า คนที่ มีอำนาจมีบารมี ขอตำแหน่ง ในการโยกย้ายญาติตัวเองแล้วไม่ได้ก็เกิดอารมณ์
ทางฝ่ายกำนันเขาอ้างว่าจริงๆตำแหน่งเนี่ยมีการเคลียร์กันจบไปแล้วว่ามีการเซ็นแล้วเนี่ยสรุปแล้ว
ไม่มีครับไม่มียังไม่มีการเซ็นทั้งนั้นวันนั้นตกลงกันไม่ได้ ไม่มีไม่มียืนยันนะ จากข้อมูล
อ่ะนี่ก็คือผู้การเต่านะครับก็จะเรียกผู้การเต่าก็คือเนี่ยก็มาดูแลเรื่องของทางหลวงด้วย
ค่ะ
เพราะถ้าจำกันได้ก็คือตอนที่มันมีส่วยสติกเกอร์เนี่ยนี่ก็มาคุยกับคุณวิโรจน์ใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอประเด็นที่เกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์
ก็ต้องถาม
หรือไม่อย่างไรไม่มีนะครับก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของการที่กำนันนกมาคุยกับสารวัตรแบงค์ขอโยกย้ายตำแหน่งให้กับหลาน
ค่ะ
แล้วพอขอโยกย้ายไม่ได้ก็โมโหแล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่า
อืม
ขออะไรก็ได้หมด
ค่ะ
มารอบนี้เนี่ยถูกขัดใจมันก็เลยเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาคุณผู้ชมครับอ่ะคดีนี้เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าตามมาเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงตัวของกำนันนกเองก็ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมนะก็คือนำตัวส่งศาลไปฝากฟ้องฝากขังอยู่นะครับคุณผู้ชม
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.